ข้างหลังสบายดีบัวคิดทอดหลายหลาวันอาทิตย์นี้พร้อมไปเจอกันที่ครูหากาหมายเลขอะไรครับพี่น้องฝั่งขวากาเบอร์อะไรครับข้างหลังกาเบอร์อะไรครับอา้าวพร้อมๆกันให้ดังไปหาคู่แข่ง300เมตร24พืศจิกา กาบอแบบโอ้โหสุดยอดมากพแบบี่น้องประชาชนชาวอุดรที่เขารบรักทช่งรลายโอ้กุมภาวาปีนี่ดีต่อใจหลายๆเลยนะเนี่ย พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลายวันนี้ผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาขอคะแนนขอความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนให้คุณคณิสอนหมายเลขหนึ่งเป็นคำตอบสุดท้ายของพี่น้องชาวอุดรผมมาที่กุมภาพปีแห่งนี้ เพื่อที่จะประกาศให้พี่น้องชาวอุดรได้ทราบวา่าพัคประชาชนชัดและพร้อมที่จะเป็นนายกอบอจอคนต่อไปของพี่น้องชาวอุดรฟันธงชัดแล้วครับพี่น้องว่าคุณคณิสอนพร้อมจะเป็นนายกอบอจอของคนอุดรทุกคนไม่ว่าท่านจะเลือกเขาหรือไม่เลือกเขา เขาจะเป็นนายกอบจอของคนทุกสีไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเสื้อแดงไม่ว่าจะเป็นสีสม้มไม่ว่าจะเป็นสีม่วงไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองเขาจะเป็นนายกอบจอที่พร้อมรับใช้คนอุดรทุกๆคนอย่างแน่นอนวันนี้มันชัดแล้วครับ ไม่ว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์นี้ท่านจะเลือกคนอื่นที่มาจากพรรคการเมืองอื่นหรือมาจากเบอร์อื่นที่ลงในนามอิสระเบอร์หนึ่งคนนี้แหะครับจะดูแลพี่ดองประชาชนชาวอุดรอย่างเท่าเทียมกันอย่างแน่นอนวันนี้ชัดแล้วครับ ว่าใครจะแพ้เราไม่แพ้ว <Yeah! S 1> เวทีเล็กเวทีใหญ่ไม่เกี่ยงเราไปหมดมันชัดเจนแล้วว่าคนที่ขยันกว่าเร็วกว่าและแม่นยำกว่าคือม้าตีนปลายที่ไล่กวดและจะเข้าสู่ชัยชนะวันอาทิ์นี้อยา่างแน่นอน มาถึงวันนี้ชัดแล้วครับว่าแกเตรียมตัวมาเป็น10ปี20ปี30ปีที่จะเป็นนายกอบจของคนอุดรทุกๆุกคนไม่ว่าจะสีเสื้ออะไรแกเป็นมาหมดแล้วในฐานะทนายความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวอุดรเป็นรองนายกอบจมาแล้วสเต็ปต่อไปชัดแล้วใช่ไหม ว่าเขาคือนายกอบจคนต่อไปของพี่น้องชัดแล้วว่าทำงานอยู่กับพวกเรามาตั้งแต่อนาคตใหม่เคียงข้างกันมาตั้งแต่ยังเป็นก้าวไกลผมอดีตหัวหน้าพักอดีตแคนิเดตนายกพักก้าวไกลเป็นคนเปิดตัวเขาโดนยุบพักไปโดนตัดสิทธิ์ไปพักประชาชนเริ่มขึ้นใหม่ เขาคนนี้ยังยืนอยู่เคียงข้างพวกเราสวดสวดให้เพื่อนหน่อยแล้วในการเลือกตั้งอบจรครั้งนี้ชัดอย่างเดียวไม่พร้อมครับชัดอย่างเดียวไม่พอครับต้องพร้อมด้วยชัดและพร้อมพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับกับวาระ ร้อยวันแรกของนายกอบจอคนต่อไปครับพี่น้องเลือกเขาวันที่24วันที่25เพิ่นทำงานได้เลยแม่ป๋ะแม่นคุยกันกับแกอาทิตย์ที่แล้วพี่นิดพี่น้องประชาชนที่เนี่ยล้านกว่าคนมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ใช้เสียสงมาก,ก็อาจจะ7 0 0 0 0 0คนเขามีความหวังเขาฝากความหวังกับพี่ไว้ ร้อยวันแรกที่พี่เป็นนายกพี่จะทำอะไรให้เขาร้อยวันแรกที่มันหมายความว่าอะไรพี่น้องหมายความว่างบประมาณก็อาจจะยังไม่มาข้อบัญญัติแป๊บหนึ่งครับข้อบัญญัติบางอย่างก็อาจจะยังไม่มาแต่แกบอกแกคิดแล้วว่าร้อยวันแรกทำได้ให้เป็นของขวัญวันปีใหม่คนอุดรแกะจะส้มถนนให้ปลอดภัยอะไรที่ไม่สว่างก็จะทำให้สว่างซะ ปีใหม่นี้ฉลองกันไม่มีการสูญเสียอย่างนี้ชอบบ่ชอบกับพี่น้องมากบ่ามากนอกจากร้อยวันแรกที่พี่น้องเหลือเขาเขาเข้าไปเขาจะทำงานใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าบอกต่อมาบอกว่าอย่าจะกลับมาให้เศรษฐกิจคึกคักเอ๊ะ คุณพิธาอีก9ปีก่อนจะกลับมาเป็นนายกประเทศใดเนี่ยมาเป็นทูตท่องเที่ยวให้อุดรก่อนได้บอ้ออาวอย่างนี้ก็แปลว่าอเมริกองอเมริกาไม่ต้องกลับแล้วมาอยู่ที่อุดรมันจะเลยอไอ้ที่บอกว่าพร้อมนี่ไม่ได้พูดเล่นๆนะพี่น้อง ในประเทศไทยทั้งประเทศไทยมีอยู่จังหวัดเดียวที่มีมรดกโลกสองแห่งอยู่ในจังหวัดเดียวนั่นคือจังหวัดอุดรของพี่น้องพี่น้องต้องภูมิใจในจังหวัดของตัวเองสว้ๆให้ตัวเองหน่อยแล้ว <Yeah. S 1> เสร็จแล้วเป็นมรดกโลกผมก็ไปดูมาว่าบาเชียอเงยโอเคปี2535ภูพระภูพบาทพึ่งได้ รายได้การท่องเที่ยวแ 3, ค่3,000กว่าล้านผมบอกเลยเป็นนายกเมื่อไหร่ทูกท่องเที่ยวชื่อ,อพิธาเพิ่มขึ้น3เท่า4เท่า5เท่าฟรดองผมไปดูมาในแผนที่เห็นอุดรธานีอยู่ตรงนี้ เห็นหลวงพระบางพี่น้องลาวอยู่ตรงนี้เห็นหอยอ่านเวียดนามอยู่อย่างนี้รอเทงเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่ผมเชื่อมสามสานาเป็นไตรเมืองมรดกโลกไปเลยแต่ตอนนี้ขอให้เขาเตรียมพร้อมก่อนว่าทะเลบัวแดงเนี่ยกำลังจะบาแล้วเนี่ยคนจะมาเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวต้องเตรียมรถเมล์ไฟฟ้ามาเตรียมรับน้องท่องเที่ยวให้พี่น้องประชาชนหน่อยแล้ว ที่พร้อมไปมากกว่านั้นคือการทำงานเตรียมงานทีมสอจอทำงานแบบซุปเปอร์ท้องถิ่นบอกเลยว่ากุมภาวาปีนี้จอกหูหนูยักษ์นี่แกต้องจัดการไม่งั้นคนจะมาท่องเที่ยวมีแต่วัชพืชไม่มีคนดูแลแกบอกตั้งการถ้าจะไปที่หนองหารบอกเลยไล่อ้อยตั้ง1,515,000ไร่มีโลกใบาขาวอ้อย เรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการตัดอ้อยแกต้องไปช่วยเขาวังสามหมอผู้ป่วยยาเสพติดเยอะมีเป็นพันๆต้องไปช่วยบำบัดเขาน,นายุงมีผู้ป่วยติดเตียงเยอะต้องมีสาธารณสุขไปช่วยนี่สี่ห้าจังหวัดทําการบ้านมาเรียบร้อยแล้วแกลงเป็นรายอําเภอแกไม่เอาเป็นจังหวัดไปมาก็หมดแล้วเนี่ยนี่คือความชัดและความพร้อม ที่หาได้ในหมายเลขหนึ่งและหมายเลขหนึ่งชนะนคณิตรน,นานาครับพี่น้องครับคำถามสำคัญคำถามสำคัญคือพี่น้องชาวอุดรพร้อมหรือยังเขาอะชัดแล้วพักประชาชนอะพร้อมแล้วพี่น้องชาวอุดรพร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง พอกันทีกับ12ปีที่ผ่านมาเปลี่ยนจากอดีตที่จำเจเป็นอนาคตที่จริงใจได้ไม่ได้ไดเปลี่ยนได้ไหมจากการเมืองกลับไปกลับมาให้กลายเป็นการเมืองตรงไปตรงมายังไงยังไงได้ไหมไพร้อมหรือ,อยังกับการเปลี่ยน ให้อนาคตให้การทำงานเป็นทีมให้มีสจ .40 กว่าคนสอปอปจกว่าคนทำงานเป็นทีมคู่กับเขาให้อุดรก้าวไปสู่ข้างหน้าเสียทีหนึ่ง <Yeah. S 1> เปลี่ยนเราให้โอกาสเขาเหมือนอย่างที่พี่น้องชาวกุมภาวาปีเคยให้โอกาสผมแต่ผมไม่มีโอกาสที่จะได้ทำแบบนั้น ไม่ได้มารับใช้พี่น้องอย่างที่พี่น้องเคยให้เจจจำนงมาขอโอกาสแบบนั้นให้พี่ชายของผมทนายกรณิศ์ได้บ่ได้ครับพี่น้อง <S <S ถ้าได้เรามาย่อประเทศไทยอยู่ที่อุดรธานีไปด้วยกัน24พฤศจิกาเข้าขุหากาเบะกาบะกาบะพรุ่งนี้เราเจอกันอีกหนึ่งวันครับขอบคุณมากครับ อุดรขอเสียงยิ่งกรัง24พฤศจิกาเข้าคูหากาเบอร์เข้าคูหากาเบาอร์เลือกคณิสสอนเป็นนายกอบจอุอดรคำตอบสุดท้ายของคนอุดรเลือกคณิสอนอุดรดีกว่าเดิมขอดนุญาติพ่อแม่พี่น้องชาวกุมปวา เอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดแฟชมือถือกันครับพ่อแม่พี่น้องเปิดแฟชมือถือกันขึ้นมาทุกคนเราจะทําให้แสง<ห>วันนี้เป็นแสงหหแสงห่งความหวังของเมืองอุดรธานีของเราที่คุณพระว่าปีชูโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแฟดขึ้นมา,รนมาครับพ่อแม่พี่น้องอ่าเดี๋ยวหยิบเอาละอ่าเพลิไเพลินเพชิไฟพลิน ทำไฟพิดแพรด้วยกันนะฮะด้านหลังเปิดโบไฟแฟดขึ้นมาครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือแสงที่ปลายอุโมงค์ของคนอุดร12ปีที่ผ่านมอพอแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือความหวังของคนอุดรทาดีวันนี้อุดรธาดีถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไม่ใช่ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไม่ใช่ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราถ่ายรูปแห่งความประทับใจพร้อมกันเก็บไว้เป็นที่ระลึกวันนี้พวกเรามารวมตัวกันเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่อุดรธานีขออนุญาตทุกท่านเปิดไฟแฟลชขึ้นมานะครับอ่าเปิดไฟแฟลชขึ้นมาชูขึ้นสูงสูงนี่คือหน้าที่ประวัติศาสตร์หน้าที่ที่เราจะเปลี่ยนเมืององุดร เดี๋ยวเราถ่ายรูปน้ำกันนะครับถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันนะฮะชูแฟลชมือถือขึ้นมาค้างไว้ครับพ่อแม่สบองไปโบกมาโบกไปโบกมาไว้ครับพ่อแม่พี่น้องสัญ,ญลักษณ์แห่งความเปลี่ยนแปลงของคนอุดรธานีของเราและเราตะโกนออกมากพร้อมกันดังๆว่า24พฤศจิกาเข้ากูหากาเบอร์เข้ากูหากาเบเข้ากูหากาเบเด้ เย้ yeah, สายวานี่คือเสียงของประชาชนนี่คือเสียงของคนอุดรชาดีนี่คือความหวังเดียวที่เราจะเปลี่ยนแปลงอุดรชาดีให้ดีกว่าเดิมอุดรสุด กาเลือกตั้งอย่าลืมไปเฝ้าหน่วยด้วยกันสังเกตด้วยกันเอาเกิดไปด้วยเอาสอาดไปด้วยใครนับคะแนนไม่มีดึกเกอบใส่มันอย่านะอย่าขา,าดไม่ดีไปเป็นคนเฝ้าหน่วยช่วยกันทุกสิ่งเกิดขึ้นอย่าให้เราแพ้เพราะกลนเกมที่ไม่เป็นธรรม ไปเฝ้านวยกันซ้ํกันขอบคุณพี่น้องเลยล่ะ yeah!